กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการนะครับน้องอาร์มเรื่องอะไรดีครับ
ค่ะ คนไทยร้อนอกร้อนใจเรื่องปราสาทตาควายค่ะพี่สำราญคะ
<laughs> ตอนนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับนะ
ใช่แต่ว่าแม้ว่าเมื่อวานนี้พลเอกณัฐพงศ์ก็จะออกมาพูดเคลียร์แล้วเหมือนกันว่ายืนยันปราสาทตาควายเนี่ยยังเป็นของไทยอยู่
แต่ว่านั่นแหละครับก็เรื่องนี้นี่มันหลายส่วนนะ
ค่ะ
คนไทยใจร้อนมากผมเองก็ร้อนนะอยากรู้คำตอบอยากให้มันจบๆแต่ว่าชีวิตจริงอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดเสมอไปนะครับเรื่องนี้เราไปทำความเข้าใจให้มันกระจ่างชัดยิ่งขึ้นนะครับกับท่านโฆษกกระทรวงกลาโหมนะครับท่านพลเรือตรีสุรสันต์คงสิรินะฮะ
ค่ะ
หรือเสเม่นที่เรานักข่าวเรียกกันนะฮะ
ค่ะ
สวัสดีครับเสเม่นครับ
สวัสดีค่ะเสแม่นค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพิธีกรทั้งสองท่านครับ
ครับเอา
ค่ะ
เรื่องไหนก่อนเสเม่นเอาเรื่องนี้เรื่องปราสาทตาควายคนใจร้อนอยากรู้นะฮะและเมื่อวานท่านรัฐมนตรีกลาโหมเจ้านายของเสเม่นเนี่ยก็พูดเสียงเข้มนะ ว่าอย่างไรนี่ก็ยังเป็นของเรา1,000,000%ตอนนี้นะประมาณนั้นแหละ แล้วก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ยังไม่จบยังเป็นของไทย
ค่ะ
นะ ไม่จบแน่นอนถ้าเราไม่ได้ปราสาทตาควายคืนมาเสเม่นมีอะไรขยายความเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ครับผมขอบคุณครับสำหรับคำถามนี้เพราะว่าเป็นประเด็นร้อนอย่างที่พี่สำราญพูดอยู่นะครับก็หลักๆแล้วเรื่องปราสาทตาควายเนี่ยครับก็ทางกองทัพทางกลาโหมเองแล้วก็ทางรัฐบาลเองก็ยังยืนยันว่าเป็นพื้นที่ของประเทศไทยเป็นอธิปไตยของไทยเพียงแต่ว่าในช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าตัวทางฝ่ายกำลังทหารกัมพูชาเขายึดครองอยู่เนื่องจากว่า มันเป็นข้อตกลงสัญญาหยุดยิงอะครับที่เราได้ทำการตกลงไปเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมครับว่าหน่วยกำลังทหารอยู่ที่ไหน ก็จะต้องคงกำลังไว้อยู่ที่นั่น
ค่ะ
ครับก็บังเอิญว่าช่วงวันที่ 28 กรกฎาคมถ้าจำกันได้ช่วงนั้นช่วงใกล้ๆถึงเวลาหยุดยิงอะครับเที่ยง
อ่าค่ะ
ครับ
คืนก็ มีการปะทะตรงบริเวณปราสาทตาควายเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วเราก็สูญเสียกำลังพลบางท่าน ในช่วงนั้นไปค่อนข้างเยอะรวมถึงกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บขาขาดด้วยอะไรด้วยเนี่ยครับ
ครับ
ค่ะ
ก็พอมาถึงช่วงเวลาที่หยุดยิงก็ปรากฏว่าแน่นอนกำลังทหารกัมพูชาเขายึดครองในแง่ของตัวปราสาทเนื่องจากว่าเขาวางทุ่นระเบิด ที่ทางท่านพลเอกณัฐพลท่านพูดเมื่อวานเนี่ยครับเรื่องของการทำผิดสัญญาอนุสัญญาออตตาวาในเรื่องของการใช้ระเบิดสังหารบุคคลในการวาง
ค่ะ
รอบแนวปราสาทรวมถึงในการใช้โบราณสถานอันนี้ก็ผิดอนุสัญญาเจนีวานะครับ
ค่ะ
ครับ
ที่ใช้โบราณสถานเป็นป้อมปราการหรือป้อมกำบังตนเองซึ่งอันนี้ผิดอย่างเห็นได้ชัดตรงนี้เนี่ยมันทำให้เราค่อนข้างลำบากในการเข้าไป เขาเรียกว่าในช่วงของการปะทะเพราะว่าเราเล็งเห็นว่าการเข้าไปในพื้นที่โบราณสถานนั้นมันผิดเรื่องของอนุสัญญาผิดตามกฎหลักสากล
ครับ
ค่ะ
มันก็เลยสร้างความลำบากในช่วงของการเข้าไป จู่โจมในช่วงนั้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับประเด็นที่ท่านรัฐมนตรีกลาโหมท่านได้พูดเมื่อวานนี้ครับ
ครับ
ก็คือประเด็นที่ว่า ปราสาทตาควายมันเป็นอธิปไตยของไทยที่เรายังต้องพูดคุยแล้วก็ต้องเจรจา
ค่ะ
ขอเอาพื้นที่คืน นะครับจะด้วยวิธีใดก็ตามก็ยังต้องคุยกันต่อไป
ครับ
นะครับ
ค่ะ
แต่บังเอิญที่ประเด็นที่ผมอยากจะหยิบยกประเด็นนี้นิดนึงคือบังเอิญมันมีเรื่องสองเรื่องมันผูกถูกผูกกันโดยบังเอิญมากกว่าครับคือก็คือมีผู้สื่อข่าวบางคนถามทางท่านเรื่องประเด็นเฉลยศึก
อ๋อ
ว่าเอาแล้ว
เลยศึก 18คนค่ะ
ใช่ใช่ครับแล้วเฉลยศึกมัน จะเป็นเงื่อนไขหนึ่งในเรื่องของการเจรจาหรือไม่ถ้าเผื่อปราสาทตาควายเรายังไม่ได้คืนมา
อืม
ท่านณัฐพลก็พูดชัดเลยครับว่าไม่เกี่ยวคือมันเป็นสอง
ไม่เกี่ยวกันนะ
ค่ะ
เรื่อง
อืม
ใช่ครับมันเป็นสองเรื่องแยกกันโดยสิ้นเชิงคือประเด็นเฉลยศึกเนี่ยครับมันเป็นประเด็นที่อยู่ในเงื่อนไขข้อตกลงทั้ง GBC แล้วก็Joint Declaration นะครับไอ้ปฏิญญาร่วมระหว่างรัฐบาลกับรัฐบาลครับ
ครับ
ค่ะ
ว่า เงื่อนไขของการที่จะพิจารณาปล่อยตัวเฉลยศึกเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเงื่อนไข4ข้อ4ข้อก็อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้ว
ค่ะ
โอเคโอเค
นะครับเรื่องของการถอนอาวุธอะไรอย่างผมคงไม่ต้อง
ครับครับ
อืมอืมค่ะ
อธิบาย ในรายละเอียดอีกทีมันไม่ได้มีประเด็นเรื่องของปราสาทตาควายเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้เลยครับ
เอาเราไม่เกี่ยวเอาละ
ค่ะ
ทีนี้พอไม่เกี่ยวแล้วเนี่ยเมื่อกี้ทีนี้คนอยากรู้ว่าเสียไม่นแล้วมันจะจบเมื่อไหร่
ครับ ใช่
ที่เราต้องเจรจากันไปต่อไปต่อเนื่องต่อไปนี่ ท่านผู้ชมบอกว่าแล้วมันจะจบเมื่อไหร่รู้คำตอบเมื่อไหร่เรื่องปราสาทตาควายนี่
ค่ะ
คำตอบสุดท้ายอยู่ตรงไหนฮะ
ครับคือประเด็นปราสาทตาควายครับก็อันนี้คือต้องเจรจาตามกฎกติกาสากลเลยครับเพราะว่า ผมมองว่าประเทศไทยได้เปรียบในแง่ของว่าเรายึดถือตามหลักสากลอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้ว เรื่องของแผนที่ก็ดีหรือ การสำรวจที่ผ่านมาก็เห็นชัดเจนว่าปราสาทตาควายมันอยู่ในพื้นที่ของเรา
อืม
ครับ
ครับอันนี้คือมันยึดตามหลักสากลนะครับที่มันอาจจะต้องใช้เวลาอันนี้ผมยอมรับว่า
อืม
มันคงไม่ใช่แบบไปใช้กำลังในเรื่องของการ ยึดครองกลับคืนมาเพราะว่าเราบอกว่าเรายึดตามหลักสากลแล้วเรามีการเจรจาต่อรองกันแล้วในตอนนี้ก็ฉะนั้นทุกอย่างก็ต้องขึ้นอยู่บนโต๊ะเจรจาแล้วครับ
ค่ะ
ทีนี้ที่
ก็คือรอคอยจังหวะรอคอยจังหวะเวลาในการพูดคุยกัน แล้วจังหวะไหนอะคะจะเป็นจังหวะที่ได้มีการพูดคุยกันแล้วให้มั่นใจว่าปราสาทตาควายเป็นของไทยถ้าไปดูตามสันปันน้ำเองตามกฎหมายตามพฤตินัยเองก็มั่นใจว่าเป็นของไทยอะค่ะจังหวะไหนจะพูดคุยกับกัมพูชาได้อะคะ
ใช่ครับ โอเคตรงนี้มันเป็นการทำลักษณะแบบเหมือนคู่ขนานก็ว่าได้ครับในเรื่องของการสำรวจพื้นที่ซึ่งตอนนี้มันเริ่มกระบวนการสำรวจพื้นที่ตามข้อตกลงไอ้
ครับ
GBC กับ JD ที่เราพูดคุยกันไว้รวมถึง JBC ที่มีทางกระทรวงการต่างประเทศเป็นหัวอยู่ครับในเรื่องของการสำรวจพื้นที่ปักปัน
ค่ะ
เราได้ดำเนินการไปแล้วแล้ว ในเรื่องของข้อตกลงเนี่ยเราบอกว่า โอเคเราจะดำเนินการสำรวจพื้นที่ที่มันมีปัญหาก่อนก็คือหลักๆคือบริเวณบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนะครับในเรื่องของการสำรวจหลักเขตแดน ครับจากนั้นเนี่ยมันก็จะขยายไปเรื่อยๆครับไปในพื้นที่ต่างๆรวมถึงประเด็น ประเด็นของปราสาทตาควายนี้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ทีนี้มันพอจะอนุมานได้ไหมว่าปราสาทตาควายจะจบพร้อมๆกับหนองหญ้าแก้วหนองจาน ถ้าตรงนั้นวางหมุดชั่วคราวเมื่อไหร่นี่มันจะมีแรงกระเพื่อมหรือมันจะเกี่ยวโยงกับปราสาทตาควายด้วยเกี่ยวไหม
ผมว่ามันสอดรับกับประเด็นที่ท่านรัฐมนตรีท่านพูดเมื่อวานครับคือบอกว่าขอให้อดใจรอนิดนึงคือมันใช้เวลาแน่นอนผมดูแล้วมันไม่น่าจะสามารถดำเนินการพร้อมกับเรื่องบ้านหนองจานบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วได้เพราะว่า
ค่ะ อืม
อันนี้มันเหมือนบ้านหนองจานหนองยาแก้วเนี่ยถือว่าเป็นโครงการนำร่องก็ว่าได้หลังจากที่มีการเจรจาหยุดยิงแล้วครับเราต้องทำตรงนี้ให้สำเร็จให้เป็นรูปธรรมให้เห็นพ้องต้องกันว่าโอเค
ค่ะ
ทิศทางนี้เป็นทิศทางที่ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องด้วยกันแล้วเราจะดำเนินการขยายไปยังพื้นที่อื่นๆต่อไปครับ
ทีนี้ที่ท่านณัฐพลพูดเมื่อวานนี้นี่เราจะร้องต่ออะไร เรื่องของออตตาวา
อืม
อันนี้เราร้องไปแล้วใช่ไหมท่านเสเมน
ค่ะ
อันนี้ร้องไปแล้วครับเรื่องของการใช้ ระเบิดสังหารบุคคลนะครับหรือทุ่นระเบิดสังหารบุคคล
อา
ร้องไปแล้วแล้วก็มีการอยู่ระหว่างการดำเนินการพิจารณาโดยทางคณะกรรมการอนุสัญญาออตตาวาในเรื่องนี้ซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นกระแสกดดันไปยังกัมพูชา ครับแล้วก็นอกเหนือจากนั้นเราก็ยังมีอย่างที่ผมเรียน ที่ปรากฏเป็นข่าวครับช่วงเวลาที่ผ่านมาที่มีการลงนามข้อตกลงก็จะมี สักขีพยานอย่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็มาเลเซียที่มาร่วมเป็นสักขีพยานด้วยอันนี้ก็เป็นแรงกดดันอีกเรื่องหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
อย่างหนองจานหนองหญ้าแก้วเขามีการเคลียร์ทุ่นระเบิด
ค่ะ
ทีนี้รอบตัวปราสาทตาควายนี่เนินสูงข่มอย่างเนิน350อะไรอย่างที่เรารู้กันนะแล้วก็พื้นที่รอบปราสาทนี่มันก็ยังมีทุ่นระเบิดอยู่ใช่ไหมเสเม่น
ครับ ตัวเนิน350เนี่ยเท่าที่ผมทราบก็คือตอนนี้กำลังไทยเราคุมอยู่
คุมอยู่แล้วเหรอ
เรา
อ๋อ
ใช่ฮะเท่าที่ผมทราบนะครับอันนี้ผมต้องขอยืนยันข่าวอีกทีนึงผมยังไม่แน่ใจในเรื่องนี้
ครับ
แล้วก็ในส่วนของ พื้นที่ โดยรอบปราสาทตาควายเท่าที่ทราบก็คือยังมีการวางทุ่นระเบิดอยู่ ครับซึ่งตรงนี้อย่างที่ผมเรียนคือมันยังเป็น
อืม
พื้นที่ที่ถูกยึดครองโดยฝ่ายกัมพูชาครับฉะนั้นคงไม่ใช่ว่าเขาจะมาถอนหรือมาเคลียร์ทุ่นระเบิดในช่วงเวลานี้เท่าที่ผมดูครับมันคงต้องพิสูจน์ให้เห็นก่อนว่า ทั้งสองฝ่ายครับมีการดำเนินการร่วมกันในพื้นที่อื่นๆจนมันขยายไปสู่พื้นที่ปราสาทตาควายแล้วก็มีการยืนยันชัดเจนว่า เขตแดนที่ ปราสาทตาควายอยู่นั้นเป็นเขตแดนของไทยทำให้กัมพูชาจำเป็นต้องถอนกำลังของตัวเองออกไปครับ
อืม
ฟังตามนี้แล้วนี่หนองจานหนองหญ้าแก้ว น่าจะจบก่อนแล้ว อาจจะตามมาด้วยหนองตาควายหรือปราสาทคณาอะไรก็ว่ากันไปในอนาคต
ความน่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกก็คือหนองจานหนองยาแก้วก็จะเป็นลักษณะ pilot project เป็นโครงการนำร่องก่อนครับ
เพราะว่าเมื่อวานพลเอกณัฐพลก็นะคะเปิดเผยเหมือนกันว่ากองทัพก็จะไม่หยุดไม่จบแน่นอนถ้าหากว่ายังไม่ได้ปราสาทตาควายคืนนะคะ
อืม อืม ฮะ
ก็ต้องบอกตรงๆก็คือจริงๆการปฏิบัติของกองทัพมันไม่เคยจบอยู่แล้วครับเพราะว่า เรามีกองกำลังวางอยู่ตามแนวเขตแดนตลอดเวลา
ค่ะ
20ทำมาเป็นหลายปีแล้วครับตั้งแต่เรามีการจัดตั้งกองกำลังป้องกันชายแดนนะครับ
ค่ะ
ทั้ง7กองกำลัง ในพื้นที่นะครับแล้วก็ การปฏิบัติของทางทหารเองก็ทำอย่างต่อเนื่องครับเพียงแต่ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมามันมีการปะทุของความตึงเครียดนะครับมันก็เลยมีการใช้กำลังทหารในการปะทะแต่ที่ผ่านมามันก็มีการจับกุมมีการดำเนินการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลักลอบยาเสพติดอาชญากรรมข้ามชาติทั้งหลายเนี่ย
อืม ครับ
ทหารตามแนวชายแดนเนี่ยมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว
ครับเมื่อวานท่านบิ๊กเล็กเนี่ยท่านรัฐมนตรีกลาโหมก็บอกว่า คือเรื่องการเปิดด่านนะอย่ามาเจรจากับผม ไม่มีการเปิดด่านแน่นอนในชีวิตนี้อะไรประมาณนี้นะแสดงว่า
ค่ะ
อ๋อครับ
มีแรงกดดันเรื่องการ ให้เปิดด่านเยอะเหรอฮะเสแมน
ไม่นะครับคือประเด็นคือแรงกดดันนี่ก็น่าจะมาจากสื่อมากกว่าเพราะสื่ออยากจะรู้ว่าตกลงจะเปิดหรือไม่เปิดคราวนี้ท่านก็เลยพูดในทำนองว่าก็ไม่เปิดแน่นอนเพราะว่าตราบใดที่ท่านยังอยู่ในตำแหน่งตรงนี้ท่านจะไม่มีการพูดถึงเรื่องการเปิดด่าน
อืมค่ะ
ครับเพราะว่าที่ผ่านมาอันนี้ต้องขออนุญาตพูดตรงๆว่าที่ผ่านมาข้อมูลที่ท่านพูดไปมันอาจจะถูกบิดเบือนด้วย
อืม ฮะ อ๋อ
อาจจะคำอธิบายของท่านไปครับแล้วก็ไปเหมือนกับไปพูดว่าท่านจะพิจารณาเปิดด่านผ่อนปรนการเปิดด่านนะครับจริงๆคือท่านเองก็ไม่เคยพูด
อืม
ประเด็นว่าจะเปิดด่านคือท่านพูดเหมือนกับว่าจะต้องดูกระแสของสังคมแล้วก็
ครับ
ดูในเรื่องของความพร้อมของประชาชนในพื้นที่ก่อนที่จะมีการพิจารณาเ
ครับ
อืม
ปิดด่านครับ
เมื่อวานเนี่ยพอท่านบิ๊กเล็กพูดนะ ฮุนเซนสวนมาเลยสวนข้ามประเทศมาเลยนะเสเม
ค่ะ
นคงรู้แล้วนะฮุนเซนบอกว่าโอ้ยอีก50
นะ ครับ
ปี100 ปีไม่เปิดเขมรก็ไม่เดือดร้อน
เออ
ไม่คารนาไม่อะไรเลย
ค่ะ
นี่ทำไมเขาสวนแรงดังนั้นฮะ
ผมว่าตอนนี้ ทางผู้นำทางกัมพูชาเขาเหมือนกับอยู่ในฐานะเป็นรองอยู่ในตอนนี้ครับเขาก็คงรู้สถานะตัวเองว่า
ค่ะ
นะฮะ
เขาอยู่ในสถานะที่เป็นรองอันนี้ถ้าสิ่งที่เราทำอะไรไปเนี่ยแล้วเขาก็ต้องโชว์ว่าเขาไม่ได้เป็นรองนะเขาก็มีความเสมอภาคหรืออะไรทำนองนี้มากกว่ามันก็เลยทำให้เป็นการออกทางโซเชียลมีเดียครับเพราะว่าตอนนี้เขาเองก็คงต้องการ
อ๋อ
ดำรงสภาพสถานะ การเขาเรียกว่าเป็นการเป็นตัวตนนะครับ
อืม
อ๋อ
การโชว์พลังหรือการที่เขายังอยู่ในอำนาจอยู่ยังคุมได้อยู่อะไรทำนองนี้
โชว์พาวโชว์พาว
ให้ประชาชนเขาได้เห็น ประมาณนั้นครับ
แต่ว่าคงยังไม่ถึงขั้นคลุ้มคลั่งนะยังนะ ไม่แน่ไม่แน่
อันนี้ผมไม่รู้อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ถ้าที่ผมประเมินดูนะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวผมมองว่าก็เขาคงต้องพยายามจะรักษาสภาพเขาให้อย่างน้อยให้เห็นว่าเขายังอยู่ในอำนาจเขายังคุมได้อยู่นะ
อืม ค่ะ
โอเคปากกล้าขาสั่นต่อไปประมาณนั้นนะขอบพระคุณครับเสเม่นครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ด้วยความยินดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดี ครับ
พลเรือตรีสุรสันต์คงศิรินะคะโฆษกกระทรวงกลาโหมค่ะ
สวัสดี
ก็แยกสองเรื่องนะ
ใช่
เฉลยศึกก็อีกเรื่องหนึ่งปราสาทตาควายก็อีกอันหนึ่ง
อีกเรื่องหนึ่งนะคะ
นะ
วันนี้หมดเวลารายการจับตาประเทศไทยแล้วค่ะเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ